สวัสดีครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศ ในตลาดสุรินทร์ครับวันนี้ ชมบรรยากาศโดยรอบตลาดเนาะเพื่อน อันนี้เรายืนถ่ายอยู่รอบๆตลาดสุรินทร์เรา บรรยากาศก็ช่วงเย็นเนาะ คนมาเดินจับจ่ายซื้อของซื้อกับข้าวช่วงเย็นเยอะมากเลยเพื่อนๆ ช่วงเลิกงานเนาะ ช่วงเย็นคนเยอะมาก ตลาดสดสุรินทร์ คึกคักทุกวันเลยตลาดสุรินทร์เรา บรรยากาศก็ คนหาซื้อกับข้าวตอนช่วงเย็นช่วงเลิกงานเนาะ นี่ วันนี้ก็ เป็นเย็นของวันที่ วันที่สี่เนาะ เย็นของวันที่ เย็นของวันที่สามเพื่อนๆวันนี้ เย็นของวันที่สาม เดือนพฤษภาคมเนาะ คนเยอะมากเพื่อนมาหาซื้อผักซื้อผลไม้ซื้ออาหารตอนเย็นเนาะ ภาพบรรยากาศในตัวเมืองสุรินทร์ การใช้ชีวิตในตัวเมืองสุรินทร์เรา ตอนช่วงเย็นเนาะ เป็นชีวิตประจำวันของชาวบ้านหรือคนในเมืองสุรินทร์เราช่วง เย็นๆ หลังเลิกงานก็มาหาซื้ออาหารซื้อกับข้าว ซื้อผัก บรรยากาศการเร่งรีบเนาะช่วงเย็น มีทั้งคนเดินมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วบางคนก็ขี่รถมา บางคนก็เดินซื้อกับข้าวเนาะ เป็นภาพบรรยากาศ การใช้ชีวิตในตัวเมืองเนาะ ต่างกะต่างจาก ในชนบทเนาะเพื่อนช่วงเย็นแบบนี้ก็ ชาวบ้านก็ ทำกับข้าวอยู่ที่บ้านเนาะ บรรยากาศในตัวเมืองก็อีกอย่างหนึ่ง คนก็บางทีก็ซื้อกับข้าวสำเร็จรูปบางทีก็หาซื้อผักเนาะในตลาด ไปทำกับข้าวเองบ้างบางทีก็เร่งรีบก็ หาซื้อกับข้าว ไปทานเองเลยเนาะไม่ได้ทำกับข้าว เป็นคนที่ ทำงานเนาะ เลิกงานตอนเย็น แต่บรรยากาศแถวชนบทเราก็ เป็นชาวไร่ชาวนาเนาะ ไม่ได้เร่งรีบอะไรก็ค่อยๆทำกิน ค่อยๆทำอาหารเนาะ ต่างจากในเมืองมากเลยเพื่อน นี่ในเมืองก็ เร่งรีบ ต้องหาซื้อกับข้าว ไปกินเนาะ ส่วนใหญ่ก็ซื้อกับข้าวที่ทำเสร็จแล้วเนาะ เพราะว่าเลิกงานมาก็เย็นก็ต้องรีบนิดนึง กลับไปถึงบ้านก็อาจจะทานข้าวเสร็จแล้วซักเสื้อผ้า ต้องพักผ่อนเนาะทำงานทั้งวัน ตอนเช้าก็ต้องลุกแต่เช้าไปทำงานอีก ภาพบรรยากาศอันเร่งรีบในตัวเมืองเนาะ วันนี้ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็พามาชมบรรยากาศในตลาดสดสุรินทร์เนาะ ช่วงเย็นๆเกือบจะค่ำเนาะเพื่อน ชาวบ้านก็เร่งรีบพาคากันเดิน หาซื้อกับข้าว วันนี้ก็เป็นวันที่ ที่สามของเดือนพฤษภาแล้วเพื่อนนี่ แป๊บเดียวก็ถึงเดือนพฤษภาแล้ว บรรยากาศการใช้ชีวิตในตัวเมืองเนาะนำมาฝากเพื่อน เอฟ ซี ตอนช่วง เย็นๆวันนี้ก็ เราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบรรยากาศ ในเมืองสุรินทร์เราเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราช่องวิถีคนสุรินทร์ได้ มาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้เพื่อนได้ชมกันอีกเนาะ